สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 5 ธันวาคม 2024 หุ้นร่วงลงขณะที่ตลาดพักจากการฟื้นตัวก่อนรายงานการจ้างงาน บิตคอยน์ร่วงต่ำกว่า 100,000 ดอลลาร์ โดย Investopedia เผยแพร่วันที่ 5 ธันวาคม 2024 เวลา 18:09 น.ตามเวลาในสหรัฐ แปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน ตลาดหุ้นร่วงลงจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อวันพฤหัสบดี เนื่องจากนักลงทุนจับตารายงานการจ้างงานเดือนพฤศจิกายนอย่างใกล้ชิด ซึ่งมีกำหนดรายงานในเช้าวันศุกร์นี้ ด้านบิตคอยน์ลดลงต่ำกว่า 100,000 ดอลลาร์ หลังจากแตะระดับมากกว่าแสนดอลลาร์ต่อบิตคอยน์เป็นครั้งแรกในคืนก่อนหน้า ดัชนี S&P 500 และ NASDAQ Composite ลดลง 0.2% ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ลดลง 0.6% หุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาจากความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลทรัมป์จะดำเนินนโยบายสนับสนุนการเติบโต ซึ่งจะส่งผลดีต่อรายได้ของบริษัทและตลาดหุ้น หุ้น Synopsys ลดลง 12%หลังเผยแนวโน้มที่น่าผิดหวัง หุ้นไฟเซิร์ฟลดลง 5.5%หลังประธานาธิบดีทรัมป์เลือกแฟรงค์บิซิกนาโนให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานประกันสังคม หุ้น Uber และ Lyft ลดลงประมาณ 10%หลังเวโมบริษัทในเครืออัลฟาเบตประกาศขยายบริการแท็กซี่ไร้คนขับในไมอามี หุ้นเทสลาเพิ่มขึ้น 3.2%หลัง Bank of America ปรับเป้าหมายราคาขึ้น หุ้น Apple Microsoft และ Amazon ปิดตลาดในแดนบวก ขณะที่ Nvidia Alphabet Meta Platform และ Broadcom ปิดตลาดในแดนลบ ราคาบิตคอยน์แตะ 96,000 ดอลลาร์ หลังจากพุ่งสูงถึง 104,000 ดอลลาร์ในคืนก่อนหน้า หุ้น MicroStrategy ลดลง 4.8%หลังจากเพิ่มขึ้น 10%ในช่วงเช้า หุ้น Coinbase ลดลง 3.1%และ Mara Holding ลดลง 4.5% บิตคอยน์เติบโต 40%ตั้งแต่การเลือกตั้ง เนื่องจากนักลงทุนคาดหวังว่ารัฐบาลทรัมป์จะสนับสนุนมาตรการที่เป็นประโยชน์ต่อคริปโตเคอเรนซี โดยข่าวล่าสุดระบุว่าทรัมป์แต่งตั้งพอลแอตกินผู้สนับสนุนคริปโตเป็นหัวหน้าสำนักงาน SEC แทนที่แกรี่เจนเซเลอร์ หุ้นของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับคริปโตมีความผันผวนอย่างรุนแรงในวันพฤหัสบดี เนื่องจากราคาบิตคอยน์พุ่งสูงกว่า 100,000 ดอลลาร์ก่อนจะลดลงในภายหลัง หุ้นของ MicroStrategy ผู้ให้บริการด้านระบบธุรกิจอัจฉริยะที่ถือครองบิตคอยน์มากที่สุดในโลก เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 10%ในวันเดียวกัน แต่ปิดตลาดลดลงประมาณ 4%ด้านหุ้นของ Coinbase ตลาดแลกเปลี่ยนคริปโตพุ่งขึ้นถึง 6%ก่อนจะปิดตลาดลดลง 3%หุ้นของบริษัทอื่นที่ปรับตัวขึ้นในช่วงเช้า แต่ปิดตลาดในแดนลบได้แก่ Riot Platform และ Mara Holding ซึ่งทั้งสองบริษัทดำเนินธุรกิจขุดบิตคอยน์โดยหุ้นของทั้งคู่ปิดตลาดลดลงกว่า 4%ข่าวเมื่อวันพุธที่ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้เลือกพอลแอตกินให้ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือ SEC ช่วยผลักดันให้ราคาบิตคอยน์และสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ เพิ่มขึ้น แอตกินซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกรรมาธิการ SEC ในสมัยของอดีตประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชมีประสบการณ์ในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัล และจะเข้ามาแทนที่แกรี่ เจนสเลอร์ที่ได้ประกาศว่าจะลาออกในเดือนมกราคม ความคาดหวังว่ารัฐบาลจะสนับสนุนคริปโตมากขึ้นทำให้ราคาบิตคอยน์พุ่งขึ้นกว่า 50%นับตั้งแต่ก่อนวันที่ทรัมป์ชนะการเลือกตั้ง ล่าสุดบิตคอยน์ซื้อขายอยู่ที่ 96,000 ดอลลาร์ หลังจากก่อนหน้านี้แตะระดับสูงสุดที่ 104,000 ดอลลาร์ หุ้นที่เคลื่อนไหวมากที่สุดใน S&P 500 วันพฤหัสบดี หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง หุ้นของบริษัทผู้ผลิตวิสกี้บราวฟอร์แมนปรับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุด นำหน้าหุ้นทั้งหมดในดัชนี S&P 500 ด้วยการพุ่งขึ้น 10.7%ในวันพฤหัสบดี โดยผู้ผลิตแจ็คแดเนียลส์รายงานยอดขายและกำไรประจำไตรมาสที่ดีเกินคาดเน้นย้ำถึงความแข็งแกร่งของแบรนด์ Woodford Reserve และคาดว่ายอดขายในต่างประเทศจะช่วยกระตุ้นการเติบโตแบบออร์แกนิกในปีงบประมาณ 2025 หุ้นของเทสลาเพิ่มขึ้น 3.2%หลังจากนักวิเคราะห์หลายรายรายงานข้อมูลเชิงบวก หลังจากเยี่ยมชมโรงงานจีเกอร์ออสตินของบริษัท โดยนักวิเคราะห์ของ Bank of America ปรับเพิ่มเป้าหมายราคาหุ้นเทสลา โดยระบุถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากหุ่นยนต์ Optimus ของบริษัท ซึ่งใช้งานในแผนกจัดเก็บพลังงานอยู่แล้ว หุ้นของสายการบินในสหรัฐพุ่งสูงขึ้น หลังจาก American Airlines และ Southwest Airlines ปรับเพิ่มคำแนะนำ โดยอ้างถึงความต้องการเดินทางที่เพิ่มขึ้น American Airlines ยังประกาศขยายความร่วมมือด้านบัตรเครดิตกับ Citigroup ทำให้ราคาหุ้นพุ่งสูงขึ้น 16.8%หุ้นของ United Airlines Delta Airlines และ Southwest Airlines ปรับตัวขึ้น 3.2% 2.4%และ 2.0%ตามลำดับ หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หุ้นของ Synopsys ลดลง 12.4%ซึ่งเป็นการขาดทุนครั้งใหญ่ที่สุดในบรรดาหุ้นทั้งหมดใน S&P 500 แม้ว่าบริษัทออกแบบระบบอัตโนมัติอิเล็กทรอนิกส์จะทำรายได้และกำไรในไตรมาสนี้สูงกว่าที่คาดไว้ แต่การคาดการณ์ยอดขายในปีงบประมาณ 2025 กลับต่ำกว่าที่คาดการณ์ ซึ่งสะท้อนถึงแรงกดดันต่อธุรกิจในจีนเนื่องจากสหรัฐกำหนดข้อจำกัดใหม่ในการส่งออกเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์ หุ้นของ Cadence Design System ซึ่งเป็นผู้ผลิตซอฟต์แวร์ออกแบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นกันลดลง 6.4%หุ้นของ Uber เทคโนโลยีลดลง 9.6%เนื่องจาก Waymo บริษัทรถยนต์ไร้คนขับในเครือ Alphabet บริษัทแม่ของ Google ประกาศแผนขยายบริการแท็กซี่ไร้คนขับไปยังไมอามี่รัฐฟลอริดา โดย Waymo ระบุว่าจะเริ่มทดสอบรถยนต์ในเมืองนี้ในช่วงต้นปีหน้า และวางแผนเปิดตัวกองยานแท็กซี่ในปี 2026 ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจเรียกรถ หุ้นของ Lyft ลดลง 10.1%ในวันพฤหัสบดี ราคาอลูมิเนียมปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยในสัปดาห์นี้ หลังจากกระทรวงการคลังของจีนยกเลิกการคืนภาษีส่งออกอลูมิเนียมและทองแดง นักวิเคราะห์คาดว่าการเคลื่อนไหวดังกล่าวจะจำกัดอุปทานอลูมิเนียมทั่วโลก และหนุนให้ราคาโลหะชนิดนี้สูงขึ้น หุ้นของบอลคอร์ปซึ่งเป็นผู้จัดหากระป๋องเครื่องดื่ม และบรรจุภัณฑ์อลูมิเนียมอื่นๆ ลดลง 5.8%ในวันพฤหัสบดี หุ้น Synopsys ร่วงลงในวันพฤหัสบดี หลังจากบริษัทผู้ผลิตซอฟต์แวร์ออกแบบชิปประกาศแนวโน้มที่น่าผิดหวังสำหรับปีงบประมาณหน้า บริษัทคาดการรายได้ทั้งปีอยู่ที่ 6.75 ถึง 6.81 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งต่ำกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ประมาณ 6.9 พันล้านดอลลาร์ ตามข้อมูลจาก Visible Alpha ขณะที่กำไรต่อหุ้นที่คาดการไว้ที่ 10.42 ถึง 10.63 ดอลลาร์ ต่ำกว่าคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ประมาณ 11.20 ดอลลาร์อย่างมาก สำหรับผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ของปีงบประมาณ 2024 Synopsys รายงานรายได้อยู่ที่ 1.64 พันล้านดอลลาร์เพิ่มขึ้น 11%เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว และสูงกว่าที่คาดการไว้เล็กน้อย โดย EPS อยู่ที่ 7.14 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นจาก 2.26 ดอลลาร์ในปีที่แล้ว และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ บริษัทเปิดเผยว่าแผนการเข้าซื้อกิจการบริษัทซอฟต์แวร์จำลอง ANSYS มูลค่า 35,000 ล้านดอลลาร์ คาดว่าจะเสร็จสิ้นในครึ่งปีแรกของปี 2025 โดยราคาหุ้นของ ANSYS ลดลงประมาณ 5%เมื่อเร็วๆนี้ หุ้น Synopsys ลดลง 12%ในการซื้อขายช่วงท้ายวันพฤหัสบดี ส่งผลให้ SP500 ปรับตัวลดลงด้วย ทั้งนี้ราคาหุ้น Synopsys แทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงนับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา ราคาเป้าหมายที่ 400 ดอลลาร์ช่วยดันหุ้นเทสลาในวันนี้ หุ้นของเทสลาพุ่งขึ้นในวันพฤหัสบดี หลังจากนักวิเคราะห์จาก Wall Street แสดงมุมมองเชิงบวกต่อบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายนี้ นักวิเคราะห์จาก Bank of America เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยผลักดันราคาหุ้นให้เพิ่มขึ้นในวันนี้ แม้ว่าพวกเขาจะยังคงให้คำแนะนำซื้อ แต่ก็ได้ปรับเพิ่มเป้าหมายราคาขึ้นอีก 50 ดอลลาร์เป็น 400 ดอลลาร์ ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของ Visible Alpha ที่ประมาณ 280 ดอลลาร์เป็นอย่างมาก และสูงกว่าราคาปิดตลาดวันพุธถึง 12%เป้าหมายราคาดังกล่าว ยังเป็นหนึ่งในเป้าหมายราคาสูงสุดจาก Visible Alpha เทียบเท่ากับเป้าหมายที่เวดบุชกำหนดไว้เมื่อเดือนที่แล้ว ล่าสุด หุ้นเทสลาขยับขึ้นประมาณ 3%อยู่ที่ราคาประมาณ 370 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นประมาณ 50%ในปีนี้ ซึ่งแซงหน้าผลตอบแทนของดัชนี S&P 500 ไปอย่างมาก นักวิเคราะห์จาก Bank of America ระบุว่า Tesla พร้อมสำหรับการเติบโตในปี 2025 และในอนาคต โดยชี้ให้เห็นถึงโอกาสต่างๆ ตั้งแต่ธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้า แท็กซี่ไร้คนขับ หุ่นยนต์ ซอฟต์แวร์และเครือข่ายซูเปอร์ชาร์จ นักวิเคราะห์ยังระบุว่าบริษัทอาจพิจารณาระดมทุนเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนธุรกิจเหล่านี้ เราคาดว่าเทสลาจะจัดสรรเงินทุนอย่างมีประสิทธิภาพและสร้างผลลัพธ์ได้ดี ดังที่บริษัทได้แสดงให้เห็นแล้วผ่านการสร้างกระแสเงินสดที่มั่นคง อย่างไรก็ตามอาจมีบางช่วงที่บริษัทจำเป็นต้องระดมทุนเพิ่มเติมเพื่อเร่งการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ นักวิเคราะห์ของ Bank of America กล่าว ราคาหุ้น American Airlines พุ่งสูงจากข้อตกลงกับบัตรเครดิต Citi Group หุ้นของ American Airlines พุ่งขึ้นในเช้าวันพฤหัสบดี หลังจากสายการบินประกาศลงนามข้อตกลงพันธมิตรบัตรเครดิตฉบับใหม่กับซิตี้กรุ๊ปซึ่งจะเข้าซื้อหุ้นในพอร์ตโฟลิโอของธนาคารบาร์เคลย์อเมริกันแอร์ไลน์และซิตี้กรุ๊ปซึ่งเป็นพันธมิตรด้านบัตรเครดิตมายาวนานกว่า 37 ปี ได้ลงนามในสัญญาขยายระยะเวลา 10 ปี โดยระบุว่าธนาคารจะกลายเป็นผู้ออกบัตรร่วมแบรนด์เพียงรายเดียวในสหรัฐอเมริกาในปี 2026 ก่อนหน้านี้อเมริกันแอร์ไลน์ได้ออกบัตรรวมกับทั้งซิตี้และธนาคารบาร์เคลย์ของอังกฤษ ข้อตกลงดังกล่าวจะสร้างแนวทางที่สร้างสรรค์และได้รับการออกแบบมาเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับทั้งสองบริษัท รวมถึงการขยายข้อเสนอด้านความภักดีและรางวัลให้กับสมาชิกและผู้ถือบัตรซิตี้อย่างมีนัยสำคัญ ทั้งสองบริษัทกล่าว หุ้นของอเมริกันแอร์ไลน์เพิ่มขึ้น 13% ในช่วงเช้าวันพฤหัสบดี โดยซื้อขายในระดับสูงสุดตั้งแต่กลางปี 2023 ขณะที่หุ้นของซิตี้กรุ๊ปเพิ่มขึ้นประมาณ 1% ระดับราคาบิตคอยน์ที่ต้องจับตามองหลังจากทะลุ 100,000 ดอลลาร์ไปก่อนหน้า เมื่อราคาบิตคอยน์เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 100,000 ดอลลาร์ มันสามารถทะลุรูปแบบธงที่เพิ่งก่อตัวขึ้นบนกราฟได้ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าแนวโน้มราคาของสกุลเงินดิจิทัลนี้อาจยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อไป รูปแบบการเคลื่อนไหวที่วัดได้จากแรงกระตุ้นก่อนหน้าของรูปแบบธง และเพิ่มค่าที่ได้เข้าไปในเส้นแนวโน้มด้านบนของรูปแบบนี้คาดการเป้าหมายขาขึ้นที่ระดับ 129,930 ดอลลาร์ นักลงทุนควรจับตาระดับแนวรับสำคัญบนกราฟของบิตคอยน์ที่ราวๆ 90,500 ดอลลาร์ 80,500 ดอลลาร์ และ 70,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นระดับที่อาจมีความสำคัญต่อแนวโน้มราคา ปัจจุบันบิตคอยน์มีการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 103,000 ดอลลาร์ และเพิ่มขึ้นมากกว่า 45% นับตั้งแต่การเลือกตั้งประธานาธิบดีท่ามกลางความคาดหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่ของโดนัลด์ทรัมป์จะนำนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมคริปโตมาใช้ อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปี ซึ่งสอดคล้องกับความคาดหวังของตลาดเกี่ยวกับทิศทางของอัตราดอกเบี้ยแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงที่ระดับ 4.18% รายงานการจ้างงานเดือนพฤศจิกายนจะเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ยของเฟด ซึ่งเจอโรมพาวเวลประธานเฟดกล่าวว่า เฟดจะระมัดระวังในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนื่องจากเศรษฐกิจยังคงแข็งแกร่ง โดยการประชุมนโยบายครั้งสุดท้ายของปีมีกำหนดในวันที่ 18 ธันวาคม ราคาทองคำล่วงหน้าร่วงลง 0.8% แต่ที่ 2,655 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบล่วงหน้าลดลงเล็กน้อย เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ